สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นกันอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการรีวิวซอฟนะครับ Kamen Rider นะครับผมนี่นะครับ โดยซอฟตัวนี้นะครับเป็นซอฟขนาดมาตรฐานนะครับ แต่ ลดขนาดลงแล้วนะครับ นี่นะครับ เขาลดขนาดลงนะครับ คือหลังจากนี้คาดว่านะครับเขาคงจะลดขนาดเป็นขนาดเล็กไปแล้วนะครับ โดยขนาดนี้ จะเล็กกว่า Figuarts อีกนะครับ ใครที่เห็นว่ามันลดแล้วน่าจะเอาไปโมกับ Figuarts ได้ ไม่น่าจะได้นะครับ มันเล็กกว่านะฮะ แล้วก็นี่ก็คือไซส์เก่านะครับ เอามาเทียบให้ดูนะ ตัวนี้นะฮะเป็น Soft Kamen Rider Geats นะครับ บริษัทบันไดนะครับทำกับ คนที่เก็บของเล่น หน้าเก่าได้เจ็บแสบมากนะครับ ที่ผมพูดช้าวันนี้ก็ emotion นะ emotion ล้วนๆเลย เพราะว่าผมก็เก็บซอฟมานานแล้วเนาะ มาเจอแบบนี้นะ ปรับสเกลนะให้เล็กลงนะ มันก็เวลาตั้งโชว์นะมันก็จะนี่ ต่างกันมากเลย แน่นอน ว่ามันต้องขัดใจอะครับ ถามผมผมมาขัดใจมากมากมากเลยนะครับ ก็ ยังไงดีล่ะ เก็บนานแล้วเนาะ ก็พอเจออย่างนี้ปั๊บ มันรู้สึกเหมือนโดนหักหลังเหมือนกัน ผมเคย แนะนำ หัวข้อแนะนำของเล่นนะซอฟบี้นะซอฟคาเมเรเดอร์ เคยพูดไว้ว่าเขาไม่ตัดลายนี้ทิ้ง แน่นอนอาจจะออกแบบใหม่อะไรก็ว่าไป ซึ่ง แน่นอนมันไม่ทิ้ง แต่ การลดขนาดให้เตี้ยลงมากมากมากๆนะครับ ขนาดเนี้ยมากแบบ พ่อลูกเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่ จะเรียกว่าเลวร้ายก็ได้นะ มันทำร้ายจิตใจคนเก็บเก่าพอสมควรเลยนะ แน่นอนว่า บันไดครับบริษัทลุงบันเขามี solution ให้ลูกค้าแค่2ทางคือ 1 คุณเก็บไปเถอะ ยืนกับซอฟเก่าอย่างเงี้ย ต้องทนให้ได้นะ 2เขามี solution คือเอาไซส์ขนาดนี้ออกใหม่ นะครับหลายตัวเลย แน่นอนว่าผมไม่ซื้อใหม่แล้วล่ะเพราะรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจพอสมควรเนาะ มันก็จะ ช่างมันแม่งยืนให้มัน ไซส์ต่างกันให้มันเจ็บใจเล่นๆเนาะ แต่ที่เจ็บกว่านั้นนะ ซอฟ Kamen Rider Black Sun ดันตัวสูงเท่าเดิม อันนี้น่าจะเท่าเดิมนะผมมองเห็นแวบๆแต่ว่า ผมก็สั่งซื้อมาแล้วแหละแล้ว ของมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกที คลิปนี้กลายเป็นคลิปที่บ่นและด่าเยอะพอสมควรนะเพราะว่าผมรู้สึกเสียใจ <laughs> ก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับคือมันก็เสียใจแหละ ลุงมันทำได้เจ็บแสบเหลือเกิน มาดูที่ตัวซอฟนะครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นบ่นนะ ไม่รีวิวกันเลยนะ โอเค ก่อนอื่นรูปร่างนะครับ ถือว่าทำได้ดี แต่นะครับ ความรู้สึกผมเนี่ย มันรู้สึกเขาจะดู อ้วนๆป้อมๆไปนิดนึงนะ มันจะดูไม่ค่อยสมจริงนิดนึงอ่ะ มันจะดูอ้วนป้อม ดูไม่ค่อยสมจริงยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ดูดีแหละ ก็ดูสวยดีแหละ ส่วนรายละเอียดรอยยับผ้า ที่ทำเลียนแบบรอยยับผ้าเหมือนพวกไรเดอร์ตัวก่อนๆไม่มีนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ หัวก็ทำมาครบดีแหละนะ ประมาณนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ เช่นเดิมครับ ด้านหลังไม่ทำสีให้เลยนะครับ นอกจากลดขนาดแล้วนะครับ ยังลดสีอีกนะฮะ ได้ข่าวว่าได้ยินมาครับ คนเขาพูดว่าช่วงนี้เขาสีแพง ซอฟสวมนิ้วหรือซอฟอะไรหรือนั่นนู่นนี่อะไร หรือโชโดอะไรพวกนี้เขาจะลดการใช้สี อันนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่บางทีมันก็น่าเกลียดเกินไปนะ ลดสีจนแบบมันโล้นมากๆนะ อย่างตัวเนี้ย อย่างหน้า ช่วงบนเนี่ย โอ้โห ลดสีซะ อนาคตสีดำเลยก็ได้นะ ถ้าคุณจะทำอย่างเงี้ย ให้เป็นยางสีดำไปเลย ถ้าคิดจะ อยากจะออกนะ นี่นะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะ รายละเอียดถือว่าสวยอยู่แหละ เสียอย่างเดียว มันลดขนาดไปเยอะมาก แล้วนี่คือตราของเขานะครับ ป้ายเขานะครับ นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ซอฟตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้สวย สวยดี รายละเอียดก็โอเค แต่สีลดจำนวนการใช้สีเยอะพอสมควรนะครับ รายละเอียดทำสีเลอะตามสภาพนะซอฟพอเขาซอฟเนี่ยราคาถูกอยู่แล้ว เขาก็เลยทำสีได้ไม่ค่อยละเอียดโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้ว แต่ตัวนี้ลงสีได้ น้อยมากเลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ที่อยากจะเก็บซอฟนะ ก็เขาก็เหมือนจะ รีทำใหม่เลยนะ ให้สเกลเนี้ย ก็เห็นภาพตัวอย่างหลายตัวเหมือนกันนะครับ สนใจก็ไปซื้อไซส์นี้มาได้นะครับ แต่เอาเข้าจริงผมก็รู้สึกว่าทางบันไดก็เหมือนจะไม่ค่อยมั่นใจในไลน์สินค้านี้เหมือนกันนะครับ อนาคตเขาอาจจะปิดไลน์ก็ได้นะผมอาจจะเดาอะไรผิดก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ลุงบันนะครับ ผมก็มีหน้าที่แค่ ซื้อมาสะสมนะครับ ด้วยความ คาดหวังและความเสียใจ <laughs> นะครับผม ลืมไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูความสูงของเขานะครับ วัดจากหัวนะครับ ไม่วัดจากเขา ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวเก่านะครับ ความสูงก็ประมาณ นี้นะครับ ก็คือลดลงมาเยอะพอสมควรเนาะ ส่วนเรื่องจุดขยับนะครับ ก็เหมือนเดิมครับซอฟมันทำได้แค่เอวนะบิดหมุนดึงออกมาได้นะ แล้วก็ดึงออกมาง่ายกว่าซอฟเก่าด้วย แขนนะครับ ยกไปแค่นั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ น้อยมากมีแต่การบ่นนะฮะสั้นๆนะฮะแต่บ่นยาวชิบหาย ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ